สวัสดีครับ พี่น้อง พบพ้อกันกับซ่องลุงตึ๋งคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้กับพามาเที่ยวเมืองกาญครับ โตเมืองกาญ สิล่องมาขึ้น sky walk เมืองกาญเบิ่งกันนะพี่น้อง บรรยากาศ ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเฮาสิ ไป ซื้อตั๋วกันครับพี่น้อง ไปครับ ซื้อบัตรมาแล้ว อ๋อ มีมีอยู่ตั๋วอยู่ บัตรขึ้น sky walk พี่น้อง ไปละหกสิบบาท เดี๋ยวเราขึ้นชม sky walk กาญจนบุรีพี่น้อง สวมทับไปเลยใช่ไหม อ่ะพี่น้อง พามา เที่ยวเมืองกาญมื้อนี้พี่น้อง พามาขึ้น sky walk เมืองกาญชมบรรยากาศ บรรยากาศอยู่บน sky walk ครับ โอ้ วิวสวยพี่น้องวิวสวย มื้อนี้แดดบ่แห้งพี่น้องครึมๆฝนตกน้ำ บรรยากาศดีครับ ผู้ใด บ่กลัวความสูง เชิญมา ชมเด้อพี่น้อง บรรยากาศ sky walk เมืองกาญจนบุรี คน หลายอยู่เด้พี่น้อง คนหลายอยู่ เดี๋ยวสิพา ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ
很美，在中间，在中间拍一张很美耶。
นักท่องเที่ยวชาวจีนพี่น้องเพิ่นมีทัวร์มา เพิ่นมีทัวร์มาถ่ายลงถ่ายรูป ท่องเที่ยวชาวจีน
有哎，你要吗？可是你还在存档啊？好了，存好了。
ไปพี่น้องพา เดินชมบรรยากาศบน sky walk ครับ โอ้วิวดีแฮงพี่น้อง วิวสวยวิวดี ขึ้นมาเป็นรอบเป็นรอบพี่น้องขึ้นลิฟต์มา ขึ้นลิฟต์มาชั้นสี่ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเป็นทัวร์พี่น้องทัวร์ชาวจีน มื้อนี้ เห็น ประมาณรถบัสสองสามคัน บรรยากาศพี่น้อง โอ้ปุ่นนะ โอ้ขันเป็นสี่หาโมงแรงนี่พี่น้องโอ้บรรยากาศคักปุ่นนะ บรรยากาศขุนเขา เห็น ป้าย เมืองกาญจนบุรี จุดนี้กับสิเป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ จังหวัดกาญจนบุรี พี่น้อง เดินชม มัน บรรยากาศ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง เห็นภูเขาเห็นแม่น้ำเห็นวัด พี่น้อง นี่เป็นจุด ด้านล่างพี่น้อง เป็นจุด ถ่ายรูปแล้วก็เป็นพวก ร้านอาหารแพน้ำ นี่นักท่องเที่ยวชาวจีนพี่น้อง หลายเนี่ย นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเป็นทัวร์ ตรงด้านหน้าก็เป็น จุดถ่ายรูปพี่น้อง จุดถ่ายรูป วิว เป็นจุดยื่นออกไป จุดยื่นออกไป ถ่าย จุดถ่ายรูป วิว ผู้ใด กลัวความสูงก็ บ่เป็นตามาเด้อพี่น้อง คันมากับผู้ใดบ่ย้านแน่ก็จะอย่าเหลียวเบิ่งข้างล่างคันเหลียวเบิ่งข้างล่างมันสิ เป็นเสียวๆแน่พี่น้อง นี่ครับเนี่ย เป็นจุดยืน ชมวิว ยื่นเป็นยื่นออกมา ให้เฮามา ถ่ายเก็บภาพเอาบรรยากาศ โอ้คันยามมื้อแลง ก่อนตะเว็นสิตกดินนี่ สวยงามกว่านี้อยู่พี่น้อง แต่ว่าคนสิหลาย มาท่วมคน ก็เพิ่นก็ให้ขึ้นมาเรื่อยๆล่ะพี่น้องเบิ่ง อ่า โอ้พี่น้อง มาสุดจุดยื่นออกมานี่ ยังวิวสวยพี่น้อง ภูเขา ภูเขา มีวัด เป็นวัดแล้วก็มีเรือเรือแพ เมืองกาญ นะ พี่น้อง บ่ต้องถ่ายใกล้ปานใดก็ได้นะเอาให้มันเห็นกำลังงามนะ อ่า อ่ะพี่น้อง sky walk การเมืองกาญพี่น้อง มามามา ย่างได้สักพักแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยว สิลงแล้วบัด พาไปลงโอ้เรียบรรยากาศ เรียหางเงาขี่ส้มวิว ไปไปเฮาสีลงแล้วพี่น้องย้ายแล้ว เสียวแล้ว ขาสั้นแล้ว บรรยากาศดีครับ บ่มีแดดมื้อนี้บ่มีแดด อากาศดีลมเย็นสบาย เดี๋ยวสิลงแล้วพี่น้องเดี๋ยว ไปทางลง นี่นะพี่น้อง sky walk แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ จังหวัดกาญจนบุรีพี่น้อง นี่นะไปไปพี่น้อง ลงแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิ จังพอกันอีกคลิปหนึ่งครับ